จริงแล้วเนี่ยโรงเรียนปูทะเลย์มหาวิชชาลัย ชื่อนี้ก็เป็นชื่อที่พระองค์ได้มีพระราชนิพนธ์ไว้ในมหาชนกอยู่แล้ว โรงเรียนปูทะเลย์มหาวิชชาลัย เป็นการถอดรหัส ของพระราชาตลอดระยะเวลาที่พระองค์ขึ้นครองราชย์แล้วก็ โชว์ประเด็นที่ว่าเศรษฐกิจพอเพียงขึ้นมาเนี่ยก็เราเรียกง่ายๆว่านำศาสตร์ของพระราชามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนทำหลักสูตรให้เด็กนักเรียนมีความรู้และพึ่งตนเองได้อย่างแท้จริง
มันมันอยู่หกเรื่องคร่าวๆอันที่หนึ่งผมคิดว่า ตัวเป้าหมายของการจัดการศึกษาเนี่ยมันต้องแก้ปัญหาสี่ข้อนี้ให้ได้ ถ้าคุณสร้าง บุคลากรในประเทศนั้นให้มีวินัยไม่ได้จบนี่ข้อที่หนึ่ง
ผ่านมามากกว่า ยี่สิบ ปีที่ดอกเตอร์วิวัฒน์ ไสยกำธรแห่งมาบเอื้อง เดินทางตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พยายามน้อมนำการพัฒนาชุมชนให้ยั่งยืน โดยอาศัยแนวทางการพัฒนาตามพระราชดำรัส
ผ่านมาก็เคยทำงานด้านการศึกษามาอยู่เป็นสิบกว่าปีกับโรงเรียนสอนคนตาบอดเป็นอาสาสมัคร นำภูมิปัญญานำความเพียรที่ท่านได้เพื่อที่จะถ่ายทอดทั้งภูมิปัญญา ในด้านความรู้และทั้งคุณธรรมการแสดงว่าในหลวงท่านเองก็ทรงอยากจะตั้งโรงเรียนปูทะเลย์มหาวิชชาลัยขึ้นมาครับครั้งนี้เราก็เลยได้ตั้งโรงเรียนปูทะเลย์มหาวิชชาลัยขึ้นมาโดยอาจารย์ยักษ์ซึ่งมีความองค์ความรู้จากพระเจ้าอยู่หัวอยู่แล้วและหลวงพ่อสังคมซึ่งมีองค์ความรู้ในด้านคุณธรรมและการก่อตั้งโรงเรียนขึ้นมา
นี่คือส่วนของบ้านหรือวัด ในส่วนที่ท่านอาจารย์สังคมได้ใช้ภูมิปัญญาสร้างขึ้นมา ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เย็นและใช้ทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการทำวัดร่วมรับประทานอาหารของเด็ก
ตอนนี้เราอยู่ตรงที่บ้านที่ทำจากดินนะครับ พอมาที่นี่แล้วทุกอย่างน่าสนใจมาก แล้วก็ได้รับการต้อนรับจากอบอุ่น จากอาจารย์สังคมและเด็กๆหนึ่งคนนี้ ชื่ออะไรลูก
ผมชื่อเอิญครับ เอ่อชื่อเล่นชื่อเอิญครับ อายุสิบเอ็ดปีครับ
เอิญนะฮะเอิญน่ารักมาก บ้านที่ทำจากดินเอิญอธิบายสิลูกเป็นยังไงบ้าง
ก็มันทำจากดินที่ว่า ตรงนั้นจะเห็น อาจจะมองไม่เห็นก็ได้ครับ มันจะเป็นบ่อ แล้วก็เอาทรายเอาดินมาย่ำย่ำย่ำด้วย แกบครับ แล้วก็ปั้น จะใช้เหล็กเอามาปั้นเป็นก้อนสี่เหลี่ยมครับ แล้วก็ ครับ ทำเป็นวัดครับก็เอามาตั้ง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 เรียงขึ้นไปเลยครับ น้ำหน่อยนึงครับ แล้วก็เอามาทา แข็งนะครับ
เหมือนบ้านปูนเนี่ยแต่ว่าดูเย็นกว่าดีกว่านะฮะ
ครับ
สวยไหมล่ะ เนี่ยปลาสวยค่ะ
ก็วันนี้ก็
อินทรีย์สามารถที่จะเติบโต
ตั้งตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆ ก็ยังไม่รู้ว่าเกษตรอินทรีย์เขาทำยังไง และเกษตรอินทรีย์มันเป็นยังไงค่ะ
พี่มาฝึกงาน
ครับผมมาฝึกงานครับเป็น สหกิจสี่เดือนครับ สิ้นเดือนนี้ก็เสร็จแล้ว <laughs> ช่วย ทำนา ตอนก่อนหน้านี้ก็จะมีน้องเอแบกมหาลัยเนี่ยเขามาช่วยขนดินเนี่ย
ตอนนี้เป็นรถด่วนหรือเปล่า
รถด่วนนะ
ไหนรถด่วนเป็นยังไงทำให้ดูซิรถด่วนทำยังไง เอารถด่วนมาแล้ว
บ้านเรือนแบบอีสานถูกอนุรักษ์และสร้างไว้ข้างหน้าแปลงเพาะพันธุ์ข้าว
มีอะไรบ้าง
โรงเรียนปูทะเลมหาวิชาลัยนะคะ เราก็จะมีทั้งเป็นชุมชน มีชุมชนกสิกรรมวิถี แล้วก็อยู่ภายในศูนย์มาบเอื้องเอง
ม้วนยังไงม้วนแบบนี้
เราก็จะมีทั้งบ้านวัดโรงเรียน
เดียว
ก็คือเราจะทำรวมกัน เราจะทำให้น้ำใจนั้นน่ะมันกลับมา แล้วก็เด็กๆทุกคน เด็กๆทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็จะเป็นเด็กๆที่ต้องทำงานนะคะ
เด็กๆ จะต้องแบ่งทีมเพื่อทำการถอนและลำเลียงต้นกล้าเพื่อไปปลูกที่แปลงนาฝั่งตรงข้าม ทุกกระบวนการทุกขั้นตอนจะมีศาสตร์ของมัน หลวงพ่อและคุณครูรุ่นพี่ จะเป็นผู้ถ่ายทอดประสบการณ์นี้ให้เด็กๆได้ลองทำ
มามามาเร็วเร็ว
ศรีณัชชาสนุกสนานกับสิ่งแวดล้อม
มายาข้าวปลาสีของจริงเนี่ยแล้วก็ให้เด็กๆได้เรียนรู้ว่าเขากินข้าวเขาต้องรู้จักปลูกข้าว
เมื่อวิชาต่างๆถูกถ่ายทอดสู่ลูกหลาน ภูมิปัญญาจะไม่หมดสิ้นจากแผ่นดินไทย ดังที่พ่อหลวงท่านได้ถ่ายทอดเอาไว้ ปูทะเลมหาวิชาลัยเป็นส่วนหนึ่งในการตอบแทนแผ่นดิน และลูกหลานของเราจะได้ร่วมสืบสานวิชานี้ และดำรงต่อไปเพื่อผืนแผ่นดินอันมีค่า และรักยิ่งของเรา
Uh, the children learn a lot about how to grow and plant organically, and also how to produce their own fertilizer and beauty products like soap or shampoo. And yeah, the school is looking for new volunteers to help with all kind of things. So if anyone has time and wants to help, that's a good place to start.
ค่ะครูวิหลิงก็อยากจะฝากไว้นิดนึงนะคะบอกว่าที่นี่ยังขาดอาสาสมัครที่จะมาเป็นครูแล้วก็หรือว่าใครเนี่ยที่ไม่มีเวลาว่างมากขนาดที่จะมาเป็นครูเต็มตัวก็สามารถแวะเวียนมาเยี่ยมมาช่วยสอนหรือว่าแวะมาจัดกิจกรรมก็ได้ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กๆน้อยๆอะค่ะไม่ต้องเป็นวิชาการเรียนก็ได้เผื่อใครไม่ไม่ไม่ถนัดในการที่จะสอนความรู้เขาอะไรที่เราถนัดอะค่ะกีฬาเย็บปักถักร้อยวาดรูปศิลปะได้หมดเลยค่ะก็แวะมาเป็นกำลังใจให้กันได้ขอบคุณค่ะ